สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม 2567 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 24 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ 8 คู่ในรายการผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ 4 คู่แรกช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับก่อนอื่นเราไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา คู่แรกประจำรายการครับเพชรภูไทย นำชัยนาทครับพบกับเจ้า เพชรศรีธนนชัยสอตระกูลครับเวทพิกัด103 ปอนด์คู่ 2 เป็นชานชัยพันดักรัตนบุรีพบกับเจ้าเพชรภูเขียว ลูกเจ้าแม่สายทองครับเวทพิกัด114 115 ปอนด์ขออภัยครับส่วนคู่ที่ 3 รองคู่เอกครับเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลครับพบกับเจ้า รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยครับเวทพิกัด 125.3 คู่ที่ 4 คู่เอกครับชายโทนวอลรชาพบกับปืนใหญ่พอหลักบุญครับเวทพิกัด 122 ปอนด์ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันไปด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ครับ ไปกันที่คู่แรกประจำรายการครับเพชรภูไทย เกียรตินิวัฒน์หรือว่าเพชรภูไทย ดาบรันสารคามพบกับเจ้าเพชรศรีธนนชัยสอตระคูณ เวทพิกัด100เวทพิกัด103 ปอนด์นะครับพิกัดตั้งไว้แต่ว่าเมื่อเช้ามีฝ่ายแดงเนี่ยน้ำหนักมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะลงลึกรายละเอียดให้ ฝ่ายแดงครับเพชรภูไทยเกียรตินิวัฒน์เพชรภูไทยดาบรันสารคามจากสกลนครครับซ้อมอยู่ที่ เกียรตินิเวศครับ ที่สกลนครเพชรภูไทยเกียรตินิเวศนะครับขออภัยก็ตัวนี้ก็มวย15 ปีครับ163 เซนติเมตรเป็นมวยขวาประเภทเตะต่อยรุนแรงครับมีทุกลูกนอกได้ในดีครับเข่าในก็เหนียวแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ได้เปรียบใหญ่แล้วก็เวทน้ำหนักได้เปรียบนะครับน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยมาเกินเยอะ แล้วก็ลดไม่ลงด้วยนะครับ ชนะนอกยก4ครับเพชรเขาวงเพชรชมพูที่จังหวัดสกลนครแพ้นอกยก3ฟ้าลั่นบัสทุ่งเขาหลวงที่มหาสารคาม ชนะเพชรศรีธนนชัยสอตระกูลที่หลังสิทธิ์ครับเมื่อวันที่25 มิถุนายนที่ผ่านมา คู่ชกครับ เพชรศรีธนนชัยสอตระกูลโชคปีชาสิทธิ์อบตเก่งตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จากสุพรรณบุรีครับซ้อมอยู่ที่ระยอง15 ปีครับ163 เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยเข่า ล้วนๆครับเปิดเกมล็อกลัดมัดตีปั้มตีทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรง ชนะพรทองนุ้ยสีมุมเมืองที่ราชดำเนิน แพ้ปราบไพลีอาจศึกมวยไทยครับที่นครราชสีมา ล่าสุดเขามาแพ้เพชรภูไทยเกียรตินิเวศครับ ที่เวทีมวยรังสิตคู่โชคในวันนี้นะครับเมื่อวันที่25 มิถุนายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้ว ไฟล่าสุดเจอกันมาเนี่ยวันนั้นเจ้า เพชรภูไทยก็ได้เปรียบน้ำหนัก เพราะว่า เพชรศรีธนนชัยเนี่ยมาน้ำหนักขาดเป็นปอนด์เลย วันนั้นก็ได้เปรียบน้ำหนัก ลูกเสียสีลูกปะทะก็ได้เปรียบ คือเมื่อเช้าเนี่ยดูน้ำหนักสอบเวทพิกัด 103 ปอนด์ ฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยเขามา 106.9 อ่ะเกินอยู่ 3 ปอนด์กับอีกจุด9เกือบ 4 ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินมา 103 เท่าพิกัด ก็ถ้าดูจาก 3.9 ปอนด์ก็ไม่ลงแน่นอนครับ ก็ทางทีมงานฝ่ายแดงก็ เสียค่าปรับค่าน้ำหนักนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยก็เสียค่าน้ำหนักก็ลดไม่ลงนะครับ ได้เปรียบน้ำหนักใหญ่กว่าบานเลยวันนี้ดูจากรูปร่างช่วงชกก็ใหญ่ด้วย วันนี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ 103 ปอนด์เรทราคาล่าสุดตอนนี้เปิดอยู่ที่ ฝ่ายแดงครับเพชรภูไทยเป็นต่อในราคาเสมอ คู่นี้ส่วนตัวยังชอบมวยตัวที่เคยชนะมา พื้นเพเข่าชนเข่า แต่ว่าเพชรภูไทยเนี่ยจะหลากหลายครบเครื่องกว่า วันนี้ได้เปรียบเวทน้ำหนัก ก็ เมื่อเช้าเนี่ยมาเกินเยอะลดไม่ลงครับคือตกตอนเย็นในฟื้นเนี่ยน้ำหนักใหญ่กว่าแน่นอน วันนี้ออกไปที่เพชรภูไทยครับทีต่อทีโดนต่อโดนวันนี้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่ามาก วันนี้จะชนะเจ้าเพชรศรีธนนชัย สอตระกูลย้ำแค้นได้หนึ่งครั้งครับ คู่ที่ 2 เป็นแชนชัย พันดักรัตนบุรี แชนชัยช่างนุ่นศรีสะเกษตัวเดียวกันครับ พบกับเพชรภูเขียวหจกคุกคุสุทธิเพชรภูเขียวลูกเจ้าแม่ไซทอง เวทพิกัด 115 ปอนด์ครับ ไปดูข้อมูลเจอหรือฝ่ายแดง แชนชัยช่างนุ่นศรีสะเกษพันดักรัตนบุรีครับ ตัวนี้ก็มวยสากศรีสะเกษซ้อมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ พันดักรัตนบุรี 15 ปีครับ 165เซนติเมตรเป็นมวยซ้าย เป็นมวยเข่า ซ้ายเข่าครบเครื่อง เปิดเกมสาดแข้งซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้าย วงในล็อกลัด ไล่แขนเด้งตีสู้ครับ แข็งแกร่งแข็งแรง ชนะเพชรมงคลเล็กหงทองมวยไทยที่รังสิตชนะพญาพึ่ง นายกตั๋วท่าผาที่รังสิตล่าสุดมาชนะพญาพึ่งอีกครั้งครับที่เวทีมวยรังสิต2 กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่ชกเพชรภูไทยหจกคุบคุบสุทธิเพชรภูไทย ลูกเจ้าแม่ไซทองตัวเดียวเดียวกันนะครับจากชัยภูมิซ้อมที่บุรีรัมย์ลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับ 23 ปีครับรุ่นพี่ครับ 168เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยซ้าย ซ้ายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นซ้ายฝีมือนะจัดจ้านเลยตัวเนี้ยหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดี ความเป็นมวยเนี่ยถือว่าฝีมือ 3 ยกนี่จัดจ้านมากๆ แต่ว่าเป็นมวยที่ไม่ค่อยชอบของหนักของแรงนะ แต่ถ้าเจอมวยประเภททรงฝีมือหรือว่ามวยเข่าเนี่ยโอ้โหถือว่าเข้าถึงตัวยากเหมือนกันนะเพชรภูไทยตัวนี้เก๋าครับ แพ้นอกยก 3 ลูกกอกเพชรสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมที่ราชดำเนินครับแพ้พลังเพชร ที่เวทีมวยจังหวัดนครราชสีมา ล่าสุดแพ้ชลันดาบลันสารคามที่รังสิต เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาล่าสุดโดนนับ 8 คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ 115 ฝ่ายแดงครับ เมื่อเช้าเนี่ยเข้ามา 15 เท่าพิกัดฝ่ายน้ำเงินมา 115.6 ลด 0.6 ครับลดได้ไม่มีปัญหา เรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่เพชรภูเขียวเป็นต่อในราคา 19 คู่นี้ซ้ายเจอซ้ายแต่ว่าเจ้าเพชรเจ้า แคนชัยเนี่ยเป็นประเภทซ้ายเข่าครับเข่าครบเครื่องส่วนเจ้าเพชรภูเขียวเนี่ยเป็นประเภทซ้ายฝีมือตั้งรับจับทางจุกจิกชกยาก ดักเตะดักแทงครับระยะประชิดมีศอกอันตรายด้วยคู่นี้ผมชอบที่เจ้าเพชรภูเขียวนะความเป็นมวยดีกว่าต้นๆไปก่อนวันนี้ต้านเข่าอยู่ม้วนเดียวแน่นอน ออกไปที่เจ้าเพชรภูเขียวครับจะชนะแคนชัยช่างนุ่นศรีสะเกษหรือว่าแคนชัยพันดักรัตนบุรีได้เลท19ดูหน้าต่อครับ ส่วนคู่ที่3ครับรองคู่เอกครับคู่นี้ก็เดิมทีจะต่อยคู่7นะสลับคู่ขึ้นมา ต่อยคู่ที่3นะครับ เก่งสยาม ไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าสิทธิ์บอลสกลครับพบกับเจ้าลุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยครับเบสพิกัด 125.3 แก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับ ฝ่ายแดงครับเก่งสยามวอสังประภัยนะครับวันนี้ใช้สีเสื้อวอสังประภัยนะหรือว่าไฟเตอร์มวยไทยสิทธิ์บอลสกลตัวเดียวเดียวกันนะครับ มวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับซ้อมอยู่ที่สกลนคร17 ปีครับ170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือเข่ามีทุกลูกครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยเชิงชก IQ สมองมวยดีมาก3ไฟหลังสุดมีแพ้นอกยก3ชายโทน วอลชาที่ลังสิต แพ้จตุรัสทรัพย์ปีดาที่ราชดำเนินแล้วก็มาแพ้นอกยก5รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินคู่ชกในวันนี้ คู่ชกครับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยปออัมพลนครอุบลตัวเดียวในกันหรือว่าสอก้องเกียรติเดิม ตัวนี้ก็มวยจากอุบลนะครับวัย18 ปี165 เซนติเมตร ซ้อมอยู่ที่ทีเอ็นมวยไทยนะครับเป็นมวยขวามวยบูมวยหมัดมีทุกลูกฝีมือได้นอกได้ในดี ความเป็นมวยดีจุกจิกจกจ้าครับมีลูกหนักลูกแรง3ไฟหลังสุดมีชนะยก3บัลลังก์เงินน้อยยุทธชัยที่ราชดำเนิน แพ้ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยที่ลังสิตชนะยก5เก่งสยามไฟเตอร์มวยไทยคู่ชกในวันนี้ที่ราชดำเนิน16 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้ก่อนที่ จะมาชนะยก5เนี่ยยก4เนี่ยรุ่งเรืองเล็กก็ได้นับ8ก่อน คือคู่นี้เนี่ยขึ้นมาวันนั้นบรรยากาศราคาไหลไปที่เจ้าเก่งสยาม ต่อยกันมาล่าสุดนะขึ้นมาต่อประมาณ 3-2 3 ยกเนี่ยราคาเนี่ย ไหลไปถึง 5-2 3-1 เลยนะเก่งสยามแต่ว่ามวยเนี่ยพลาดโดนนับยก4โดนนับยก4ก็ออกอาการยก5วันนั้นก็ถือว่าแพ้น็อกเจ้ารุ่งเรืองเล็กไป คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้ว น้ำหนัก 125.3 เอาน้ำหนักเจ้าเก่งสยามเป็นที่ตั้งนะครับเมื่อเช้าเก่งสยามมาสอบ 125.3 ฝ่ายน้ำเงินมา 126.2 ครับเมื่อเช้า ก็ให้เจ้า รุ่งเรืองเล็กลดน้ำหนักลงมาหาประมาณ 0.9 คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่เจ้าเก่งสยามเป็นต่อในราคาเสมอ ส่วนตัวผมชอบไปที่เก่งสยามมวยที่เคยแพ้มาวันนี้ ไม่พลาดอย่างเดียวความเป็นมวยดีมวยขวาเตะต่อยรุนแรงวงในก็เหนียววันนั้นพลาดยก4ครับออกอาการเยอะ วันนี้น้ำหนักสบายๆกว่าคู่ชกดูเวทนี้ตึงๆนะวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเก่งสยามวอสังประภัยครับบรรยากาศหน้าเสือดีกว่าความเป็นมวยตีนนอกอาจจะอึดอัดหน่อยแต่พอวงในครับเดินจับปั้มตีล็อกตีวงในนี่ดูดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับวันนี้ต้องเดินให้ไวครับขยันออกขยันทำหน่อยอย่าอยู่วงนอกวงนอกเนี่ยอันตราย วันนี้ผมชอบเก่งสยามนะครับจะชนะรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยครับวงในเนี่ยดีกว่าแข็งแรงกว่าน้ำหนักดูสบายกว่าครับวันนี้จะแก้มือล้างตาได้ คู่ที่4คู่เอกประจำรายการครับ ชายโทนวออุรชาครับหรือว่าชายโทน หรือว่าเจ้าพัฒนาชัย MTM Academy ครับพบกับเจ้าปืนใหญ่พอหลักบุญครับเวทพิกัด122ปอนด์ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับ ชายโทนวอรชาพัฒนาชัยทีมเอคาเดมี่ครับตัวนี้ก็จากอุบลนะครับซ้อมอยู่ที่วรชา17ปี172เซนติเมตรครับ ซ้ายครับฝีมือเข่ามีทุกลูกครับ ต้นๆ3ยกเนี่ยมีทีเด็ดที่ศอกอันตรายมากๆวงในจังหวะไล่แขนขวางหน้าแล้วก็ฟันศอกอันตรายคือจุดเด่นก็คือศอกนี่แหละครับชนะคู่ชกมาได้ศอกหลายไฟแล้วตัวนี้ ชนะลูแบนที่ RWS ครับนักชกต่างชาติแล้วก็มาชนะยก2ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยที่ราชดำเนินแพ้วุฒิกรสวนน้ำตาลคีรีที่ราชดำเนิน4 กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับปืนใหญ่พอหลักบุญครับเพชรแสนแสบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเดิมนะครับมวยจากหนองบัวซ้อมขอนแก่นที่พอหลักบุญครับ22 ปี170เซนติเมตร พื้นเพเป็นมวยซ้ายเหมือนกันก็เป็นมวยซ้ายฝีมือเข่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดีมีหมัดซ้ายต่อยแม่นต่อยคมลุ้นได้เหมือนกันตัวนี้มีลูกหนักลูกแรง3ไฟหลังสุดมีชนะนิโรธสอบุญมิลิตที่รังสิต แพ้ขอไปครับชนะหยกมรกตวอสังประภัยที่รังสิตชนะเสาโทออัจฉริยะที่รังสิต5 กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเวทพิกัด122ฝ่ายแดงเนี่ยเมื่อเช้ามา 123.3 ลดปอนด์กับไปจุด3ฝ่ายน้ำเงินมา 122.9 ลด 0.9 ก็ลดได้ไม่มีปัญหาทั้งคู่ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ซ้ายเจอซ้าย ความเป็นมวยเชิงชกฝีมือเนี่ยพอๆกัน ลูกหนักลูกแรง อยู่ที่ปืนใหญ่ส่วนอาวุธคมเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าชายโทน คู่นี้คู่ขี้สูสีมากๆรักพี่เสียดายน้องเลยก็ว่าได้ คู่นี้เลทเปิดใครต่อรองครับขนาดเลทยังเบียดอ่ะคิดดูแค่นั้นแหละการผ่านมวยกระดูกมวยก็ไม่ห่างแต่ว่าช่วงนี้ต้องยอมรับว่าปืนใหญ่เขาผ่านมวยตัวดีๆมาเยอะกว่านะครับ ช่วงนี้เขาเริ่มจะขึ้นชั้นแล้วเจอพวกหยกมรกตเจอพวกเสาโทแล้ว ส่วนเจ้าชายโทนช่วงนี้ก็ลุ่มๆดอนๆล่าสุดแพ้วุฒิกรไว้ ที่เวทีมวยราชดำเนินก็เป็นรายการใหญ่นะครับ คู่นี้ ผมชอบไปที่เจ้าปืนใหญ่นะชอบลูกหนักลูกแรงครับคู่นี้คือซ้ายเจอซ้ายครับชายโทนจะได้อาวุธคมส่วนลูกหนักลูกแรงอยู่ที่ปืนใหญ่จังหวะเตะต่อยซ้ายรุนแรงครับแล้วก็วงในเนี่ยผมมองว่าเจ้าปืนใหญ่เนี่ยแข็งแรงกว่าแล้วก็การยืนระยะจะมั่นคงกว่าชายโทนตัวนี้อาวุธคมจริงแต่บางครั้งบางทีเสียดสีท้ายนี่ยังมียุบมีแผ่วอยู่ วันนี้ผมชอบที่เจ้าปืนใหญ่พอหลักบุญครับจะชนะชายโทนวรชาครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปบลักมวยชอบทีเด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้หน้าเวทีประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ3ดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบไปที่ เก่งสยามวอสังประภัยหรือว่าสิทธิ์บอลสกลครับจะแก้มือล้างตาเอาชนะรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มตีเอ็นมวยไทยได้ ก็เคยแพ้มาล่าสุดครับวันนั้นก็พลิกแพ้ก็ว่าได้ครับขึ้นมาบรรยากาศราคาดีกว่าอาวุธมวยทรงมวยตีนนอกเนี่ยอาจจะเป็นรองเจ้ารุ่งเรืองเล็กเพราะรุ่งเล็กเขามีลูกหนักลูกแรงได้ลุ้นครับมีลูกบูดีแต่ว่าวันนี้ถ้าเดินถึงตัวเมื่อไหร่วงในเนี่ยผมรู้ว่าแข็งแรงกว่าวันนี้เดินให้ไวเข้าให้ติดวันนี้ผมมองว่าแก้มือล้างตาได้แน่นอนออกเป็นมวยชอบ3ดาวประจำรายการครับ5ดาววันนี้ผมชอบที่ปืนใหญ่พอหลักบุญนะหรือว่าปืนใหญ่ หรือว่าเจ้า เพชรแสนแสบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเดิมนะครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายคือตีนนอกในคู่ขี้สูสีมากๆชายโทนเนี่ยได้เปรียบเรื่องอาวุธคมมีศอกอันตรายแต่ว่าลูกหนักลูกแรงเนี่ยผมดูว่าอยู่ที่ทางด้านเจ้าปืนใหญ่ เตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็วงในในจังหวะขวางคู่นี้ก็ขวางดีด้วยกันทั้งคู่แหละแต่ถ้าพูดถึงการยืนระยะความมั่นคงเนี่ยลูกแข็งแรงเนี่ยผมดูว่าเป็นรองเจ้าปืนใหญ่คือปลายๆเนี่ยชายโทนยังมียุบมีแผ่ว ส่วนเจ้าปืนใหญ่ช่วงนี้เขากำลังสดร่างกายดีก็ 2-3 ไฟต์นี่ถือว่าต่อยดีนะ ออกไปที่ปืนใหญ่ครับวันนี้ชอบมากๆครับเลดเบียดเบียดตรงนี้หน้าต่อครับจะชนะเจ้าชายโทนวรชา ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบ4คู่ในรายการคู่แรกชอบไปที่เพชรภูไทยนำชัยนาทหรือว่าเกียรตินิเวศครับจะชนะ เพชรศรีธนนชัยสอตระกูลครับได้เปรียบน้ำหนัก คู่ที่2ชอบไปที่เพชรภูเขียวหจก.โกกุสุทธิจะชนะแคนชัยช่างนุนศรีสะเกษครับความเป็นมวยดีกว่าต้นๆนี่ไปก่อน คู่ที่3ชอบไปที่เจ้า เก่งสยามสิทธิ์บอลสกลครับวันนี้แก้มือล้างตาได้จะชนะรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเทียนมวยไทยส่วนคู่ที่4ชอบไปที่ปืนใหญ่พอหลักบุญครับจะชนะชายโทน บอและชาครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ